ครับสวัสดีครับ FC คนมากามร้อยเอ็ดครับแล้วก็วุฒิชัยแล้วก็ร้อยเอ็ดครับผม วันนี้เราก็จะจัดส่งเครื่อง KR ครับเนี่ยไม่อยากเห็นหน้า แต่ว่าอยากได้ยินเสียงลูกพี่สั่งนะฮะ อันนี้เครื่อง KR ไม่รู้จะเอาไปทำวิบาก หรือจะเอาไปทำ รถ KR เดิมก็ไม่แน่ใจอันนี้วิบากอันนี้นี่ ยกตัวอย่างก็ยกเครื่องขึ้นอะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นรถสูตรแท้ครับผม ซึ่งเรากำลังเช็ควาล์วเช็คน้ำมันเครื่องให้อ่ะเดี๋ยวเราจะส่งให้ครับพี่ชายครับจากระยองนะฮะนี่เครื่องใสๆ ฝาคลัตช์ยังไม่เคยเปิดครับ เสื้อดินแดงอย่างเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ครับตัวนี้จะสวยกว่าครับเนี่ย เดี๋ยวแถมชุดปอดให้ ครับชุดน็อตแท่นเครื่องให้ครับเนี่ย ครับเครื่องทั้งลูกจัดไปพี่มาเงินมาผ้าหลุดเงินอยู่ที่สะดือจริงๆแล้วนะจบตั้งแต่3 วันที่แล้วนะครับมัวแต่ถามก็ผมก็ไม่มีเวลาถอดครับถ้าเงินมาถอดปุ๊บอย่างนี้แหละพี่โอเคครับ มาส่วนวันนี้FC ได้สั่งจองเรื่องชุดสีสีเขียวมานี่ ตัวนี้ชุดสีสีเขียวเครื่องกำลังประกอบครับ ช่างก็ เพิ่งมาประมาณ2 เจ้าครับ2 ท่านก็คงจะมีเวลาทำได้แค่ประมาณวันสองวันเสร็จนะฮะท่านที่จองสีเขียวรอชมได้เลย ครับส่วนคันอื่นได้เสร็จไปแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินดำ ครับตัวนี้น้ำเงินดำล้อแม็กเดี๋ยวก็รอน่าจะเสร็จพร้อมกัน เดี๋ยวจะมีสีน้ำเงินดำล้อซีดวดให้ดูครับฝาก FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฮะเนี่ย ส่วนป้าป๋าจากจังหวัดเลย ครับจังหวัดเลยมัดจำสแมัทมาเนี่ย เราลื้อเลยครับเหลือแต่โครงครับ ชุดสีโครงเก็บงานเครื่องฟิตเครื่องให้ใหม่ ครับ แล้วก็กำลังตรวจสอบดูตัวไหนเสียหายบ้างก็จะเปลี่ยนให้หมดครับ นี่ซื้ออะไรป้าป๋ามัดจำมา10,000 บาท ซื้ออะไรก็7-8,000นะครับมาดูนี่ นี่คือชุดสี ของสแมัทครับอะไรทั้งคันเลยเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับให้พี่ชายอยู่ที่จังหวัดเลยเนาะ มัดจำมา10,000 บาทครับผมแม้กระทั่งเบาะครับ เบาะก็เปลี่ยนทั้งใบไปเลย ครับที่แรกว่าจะทำเล่นๆแต่ พี่ชายขอเป็นสแมัทครับ มีเวฟ100ก็ไม่เอา มีสปาร์ก็ไม่เอาต้องการสแมัท สงสัยแกเคยใช้หรือว่า แฟนเก่าขี่สแมัทมั้งฮะเคยติดใจสแมัทซึ่งตัวนี้ขึ้นป่าขึ้นเขามันจะแรงกว่าเวฟอีกหลายเท่าอยู่ครับสงสัยแกคงจะรู้จักรถดีพอนะฮะอันนี้เบาะเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ พวกเบาะพวกชุดสี ชุดล้อเราใส่ล้อแม็กเลยพี่แต่ละล้อแม็กไหน นี่ ที่จริง ตกลงกับพี่ชายแก จะใส่ล้อซี่ลวดครับ เห็นแกพูดง่าย ครับ เลยจัดเต็มให้เลยครับ เราใส่ล้อแม็กให้ นี่ฮะ แกะกล่องไปเลยล้อแม็กของสแมัชนะของ Leasing Boy ครับผมจัดไปพี่ชายอ่ะเห็นคลิปแล้วคงจะสบายใจนะ เงินมัดจำมาไม่หายแน่นอน เราจัดให้ทุกอย่างครับผมมานี่ วันนี้ช่างมาครบก็จะมี1เวฟร้อยจัดให้แล้วครับวิบากจากเชียงยืน วันนี้ช่างกาแฟดีดครับผมนี่กาแฟดีดกำลังทำกันอยู่ อันนี้เงินมาผ้าหลุดเหมือนกัน ครับผมโอนค่าน้ำมันมา 6,000 บาทครับจัดไปแล้วครับนี่กำลังประกอบโช้คหน้าชุดล้อเราขึ้นล้อให้ใหม่ ครับชุดสีเปลี่ยนชุดสีให้ใหม่ชุดโช้คหน้าเปลี่ยนซีลเช็ดน้ำมันให้ใหม่นี่เดี๋ยวรอ น่าจะวันสองวันจบครับผมจากป้าป๋าจากเชียงยืนครับ ส่วนตัวนี้ไม่เรื่องงานไม่ยากจนครับผม ตัวนี้ก็เป็นช่างทำคอกหมู อันนี้ช่างคอกหมูว่าช่างหรือเลยหรือวัวเซิง นี่คอกหมูส่วนตัวนี้จะเป็นรั้วคอกวัว ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ เราซื้อเหล็กทำคอกวัวให้ อันนี้ก็ทำเป็นคอกหมูครับ เป็นเรียกอะไรเป็นคอก เป็นตัวที่ผสมพันธุ์ นะฮะเรียบร้อย ส่วนรถเวฟร้อยที่ FC อยากเห็น เป็นเวฟนิวตอนนี้ มีอยู่5คัน เนี่ย เวฟนิวมี5คันก็จะมีสีดำล้อแดงอ่ะ เดี๋ยวนี้มันแดด เดี๋ยวผิวผมดำ สีดำล้อแดง สีน้ำเงินล้อแม็ก สีแดงเทาล้อทอง แล้วก็สีส้ม ล้อทองแล้วก็สีม่วงล้อแม็กครับมาดูใกล้ๆอ่ะตัวนี้ดู ตัวนี้เพิ่งเสร็จครับก็จะเป็นสี ม่วง ครับอันนี้ภูมิใจเสนอ ม่วง ล้อแม็กสีขาว อยากแปลกก็ต้องแตกต่างครับนี่เดี๋ยวฟังเสียงกัน ก็เหลือนิดหน่อยครับเปลี่ยนปลอกห้องปลอกแฮนด์อะไรนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งจบครับ ตัวนี้นิ่ม ยางหน้าหลังใหม่ ล้อแม็กใหม่ ครับผมขออนุญาตติดเครื่องกัน ครับจานดิสใหม่ ชุดหน้าเราใส่เป็นของเวฟ110ครับ จานดิสหน้าเป็นของเวฟ110 i ปั๊มเบรก ถอดเดียวหรือว่าลูกสูบเดียวครับเป็นของ 110i เราลองทำเวอร์ชันใหม่ซึ่งอาจจะ สวยลงตัวกว่าชุดแรกครับผมนี่ อยากแปลกต้องแตกต่างครับสีม่วง ครับผมล้อแม็กหน้าหลังครับผม เรือนไม้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดชุดสีชุดไฟถ้าอยากได้ถูกก็ จัดเป็นล้อซี่ลวดครับ ท่อไอเสียเราเปลี่ยนใหม่คาบูเซตให้ใหม่โช้คหน้าหลังใหม่ทุกอย่างใหม่หมดจะฝากต่อทะเบียนด้วยก็ได้หลายคลิปผมอธิบายไปแล้ว ส่งแค่บัตรประชาชนมาครับหลายๆท่าน FC ที่ ซื้อไปหลายคันแล้วล่ะร่วมเกือบ10คัน สามารถคอมเมนต์หรือว่า แนะนำเพื่อนได้ครับ ผมเจตนาดีไหมตรงไหมตรงปกไหมแล้วก็สามารถโอนให้ท่านได้ไหม ประมาณ1วัน2วันหรือ5วันอาทิตย์หนึ่งมันจบเหมือนที่ผมพูดไหมอันนี้คือฝาก FC ครับที่ กำลังมองอยู่อันนี้สี อะไรนะ ม่วงขาวหรืออะไรก็ว่าไปล้อแม็กเดี๋ยวมาดูนี่ ตัวนี้ จะเป็นตามสภาพครับ ตามสภาพก็ตัวนั้นจะเป็นอยู่ที่ 18,500 บาท ถ้าอยากได้ล้อซี่ลวดแบบนี้จะอยู่ที่ 15,500 บาทครับผมสำหรับเรียบร้อยนิวฟิตเครื่องทุกอย่าง พวกนี้ 1 2 แล้วก็ 3 สีดำผมให้ราคาพิเศษครับ 13,500 บาทพอ 13,500 บาทพอ 1 2 3 ครับได้เฉพาะ 3 คัน ถามว่าทำไมถึงชุดนี้ถึง ขายถูกได้1มาถูกขายถูกครับมาแพงขายแพงแล้วก็เราไม่ได้เปลี่ยนชุดสีครับ ไม่ได้เปลี่ยนชุดสี ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายล้อก็สนิมขึ้นบ้างครับนี่ เนี่ยสนิมขึ้นบ้างคือเราไม่อะไรล่ะ ไม่ได้เก็บงานเยอะครับมาอย่างนี้ก็บางท่านไม่ซีเรียสจะไปติดพ่วงข้างที่ สวนทุเรียน ระยองจันทบุรีอะไรก็ว่ากันไปครับ ผมให้ 13,500 บาทรีบเข้ามาเร็ว1 2 3 คันผมให้3คันพอมารีบเข้ามาเล่มชุดโอนครบเรียบร้อยฝากโอนจดต่อทะเบียนได้ส่วนคันนี้ จะเป็นงานรถเก่าที่ยังเหลืออยู่คือผมทำเต็มไปมากก็คือล้อแม็กหน้าหลัง ครับยางนอกหน้าหลัง ชุดสีใหม่ทั้งคันก็ 18,500 บาทครับ ถามว่าทำไมถึงแพงต่างกันมากก็1เปลี่ยนชุดสีทั้งคันแล้วก็เก็บงานเครื่องทุกอย่างครับผมอันนี้ฝาก FC ได้พิจารณาครับผม1 2 3 4 5แล้วก็ในบ้านอีกประมาณ 3-4 คันนะฮะโอเคครับ FC ครับผมส่วนนี้ก็ ขอบคุณคิวงานที่ติดต่อเข้ามาเยอะครับคันเขียวตอนนี้เครื่องน็อกเรากำลังทำเครื่องอยู่ ครับผ่าเครื่องใหม่ ครับอาจจะ ทำอะไรโอเวอร์ฮอนอะไรว่าไปครับเครื่องน็อกครับ หลังจากที่รับใช้หลายปีครับ น้ำไม่แห้งครับน้ำเครื่องไม่แห้งแต่ว่าเครื่องน็อกโอเค ส่วนคันเขียวก็ลำโพงขาด เราก็เช็คเรียบร้อยรอรับงานด่วนได้เลยแล้วก็คิวงานเข้ามาครับ บุญเบิกบ้าน บุญบั้งไฟ แล้วก็ บุญเดือน 6อะไรก็ทักเข้ามาครับผมงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ครับ รวมญาติครับผมได้หมดครับมาคลิปนี้ก็ร้อนแดดครับเดี๋ยวผิวผมไหม้เดี๋ยวเมียด่า ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับผมมาขอทำยอด FC ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ